อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับนี่ครับ
อืม
เห็น
คูณสองนะครับ
เออกินไป
มาลองดูกันครับ
อืมนั่นเราก็ทายไปเรื่อยนะเพี้ยอย่าไปเรียกเด้อ
ไม่ไม่ลองดูเผ็ดหรือไง เผ็ดนี่ท้องอ่ะ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อือหือ เผ็ดมากเลยครับ
คูณสอง
เผ็ดไหมครับ
บอกไปว่าคูณสอง
คูณสองเฮ็ดมา
คูณสองเผ็ดไหมครับ
โอเคครับ
สามสี่
เผ็ดแห้งๆก็ อักก็
สามเก้า
พอลากอะไรก็
อยากกินปิ้งไก่ไหมครับ
กินสิ่งไก่
กินเที่ยงนี้ลูกพี่
ผมจะจัดมาให้แล้วครับ
วัว
พี่ถามพี่
กินดีๆลูกกินดีๆอย่ากินมุมม้ามกินดีๆกินไปเรื่อย
ต่อไป ว่าจะเป็นคู่ คู่ไหน
กินไปดี
น้องพี่เป็นตากล้อง
เออกินไปดีกินเดี๋ยวก็มันสิหมด
แม่จะเป็นตากล้องเอง
เจ้าต้องกินให้หมดเด้
อายุต้องกินเฮเบอร์เดย์
เฮ็ดบ่ลูกให้ให้ปิ้งกินซอยบ่
นะครับ
ตัวสวยตัวสวยตัวสวย
ผมขอลองนะครับ
ตัวช่วยนะครับสองคนนะครับ
พี่ บางกล่องไหมแล้วสัญญาณออกไปคุณด้วยถ้ากล่องยำนะ
มานั่ง
ให้พี่กินสวยก็แล้วกันน้องอาจินนั่งเมืองไทย
นี่ครับ นี่ครับ
เผ็ดไหมครับสองคนนี้
ครับผมสั่งให้ครับ
สองสองหนึ่งเป็นสอง
เด็กเด็กก็คือเด็ก
นี่ครับนี่ครับ
สองศูนย์
มาครับ
บัว
สอง
ไปนะครับ
กินเอง
เห็นไหมครับ
ไปนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว
เผ็ดเผ็ดแห
เผ็ด้มากเลยครับ
งๆก่อน เผ็ดมากๆเลยเหรอครับ เผ็ดมากๆเลยนะครับ
ตัวช่วยไปแล้วครับ
ตัวช่วยเผ็ดครับไม่รู้แล้วครับตัวช่วยเผ็ด
เผ็ดมากเลยครับ
ฮะ
บอกให้มันหนีมาเนี่ย
แถวไปเลย
นะครับ นี่
เส้นแดงๆดูใกล้ๆได้ไหมครับ
เส้นแดงสุดๆนี่นะครับ
อ่าแม่โทรศัพท์มึงอ่ะ
ดูใกล้ๆเลยนะครับ มาเป็นตากล้อง
ตักน้ำให้หน่อยครับ น้ำมัวครับ
ยังพอแล้วครับ น้ำหมดที่แพ้เลยนะครับ
นี่นะครับ อันใหญ่มากเลยครับ
คำใหญ่มากเลยเหรอครับ
เดี๋ยวค่ะกินเดี๋ยว
เร็วๆ
มันอยู่ในเวลาเดี๋ยวซักเห็นไหม
อ้าวเอ็ดจริงๆเหรอ
ไม่ได้โดนนี่
ได้แล้วครับ น้ำเย็นเย็นด้วยครับ
เย็นพันนะ
น้ำเย็น น้ำเย็นสดสด
บ่ต้องอย่าเขาไปหลายคน
น่าน้องเป็นผู้ตากล้องเอง
แน่แน่
ขอช่วยอีกคนได้ไหม
น้องเหนือใจ
นั่งดีๆนั่งเบิ่งดีๆอย่าพากันบอก
ขอตัวช่วยอีกคน
อย่าพากันบอกเสียงดัง
ให้ตัวช่วยไปไปตัวช่วยได้ไหมครับ
บ่ฟังบอกเวลาบอก อย่าไปบายอย่าไปซื้อแหม อยู่ซื้อบ่เป็น
อืม
ใส่ใจกินเจ้าของ
ซื้อมาถึงสองห่อจะกินคนเดียว
เจ้าของก็ไปซื้อน้ำอ้ายสิล่ะไปนั่งซิมอ้ายทั้งข้างอ้าย
ไปครับ
ได้ตัวผู้ช่วยอะครับ
เอาผู้ช่วยปะ
เอาตัวตากล้องก็แล้วกัน
มาครับ ตากล้องมาครับ
จากกล่องแบบว่า
ตากล้องมาลองดู
สามนาทีอย่างนี้ลูก
นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตากล้องตากล้อง ตากล้องเผ็ด
แต่
จะกินน้ำไอ้เหมือนก้อนไอ้ เฮ้ยบ่ลูก
โอ้
มันคุ้นสองเนาะ
ตา ตากล้องตากล้องเผ็ด
เอาอีกบ่เอาตัวช่วยอีกคนนึงบ่
บอกแล้วบอกแล้วอะไรไม่ต้องบอกใช้
เอาตัวช่วยอีกคนไหม
ไม่ต้องหรอก มันกินคนเดียว ไปช่วยมันเลย
โอ้มันตื่นมาหลานมันสิ เสียแขนยาวไอ้นี่
แป๊บหนึ่งได้อาเปียวของกินเฮียหน่อย
โอเคบ่ลูก
ก็กินกาแฟ
ครับ
สดๆก็แล้วกัน
สามชั่วโมงผมก็เผ็ดแล้วครับ
น้ำใกล้ไว้แล้วไปครับ
หมดบ่
น่าจะ พรุ่งนี้ก็ไม่หมดครับท่านผู้ชม
เม็ดเผ็ดเผ็ดแรงๆมาครับ สองคูณสอง
อืมแบบคุณสอง สุดยอดมากเลยครับ
เฮ้ย มันเผ็ด
เผ็ดมาก
เผ็ดมากเลยท่านผู้ชม ไม่รู้ผมจะได้กินไหมวัง
ผมจะกินหมดไหม
อันต้องเป็นกำลังใจ ต่อคลิปนี้
อืม
หนึ่งพันไลค์เท่านั้นเองนะ
คลิปนี้
อืม
คลิปนี้ท่านผู้ชม
ยสี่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 บะมีมารยาทยสี่
ท่านผู้ชม
แม่
มาลุ้นกันว่าผมจะกินหมดไหม
ต้องเสียจังสีแดงจังเสียเลยนะ
กดไลค์กด
แม่
subscribe ให้นะครับกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กดกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต้อง กด subscribe
กดหนึ่งกดหนึ่งแสนไลค์นะครับ
อืม
จะมันผ้าพิษใหม่ๆ
อืมจะได้
พิษใหม่ๆซื้อ
ผมจะกินแข่งกับพี่เปียว
ใส่ ตอนนั้น
ถ้าครบหนึ่งหนึ่งหมื่นไลค์ ผมจะให้น้องมากินช่วยผมนะครับ
อืม
รีบกดเลยครับ
อืม เผ็ดมาก
มาแล้ว
นะครับ
หาชื่อของเหรอ
นี่ครับเดี๋ยวดูครับ
เผ็ดไหม
กินอ่ะ อีกคำหนึ่ง
คำเดียว
ครับนี่ครับลงแล้ว นี่ครับ ครับ ครับ เห็นนะครับ
น้องมาเหมือนน้องเพชรว่าต้องบังคับน้อง
ขอกินด้วยขอกินด้วย ไอพี่เอาตัวช่วยอีกมั้ง
กินนั้นหลายนาทีแล้วแล้ว
ต้อง
วันนี้บอมขอลาไปก่อนนะ
ว่าอย่าเพิ่มไหน
แล้วเล่นท่านผู้ชม
เจอเลย
ต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้ หนึ่งไลค์ใช่ไหม
หนึ่งแหละหนึ่งแสน subscribe
ถึงหนึ่งล้าน
ให้มันถึงให้มันถึงหนึ่งร้อยก่อนเถอะ
เฮ็ด
ให้มันถึงหนึ่งร้อยก่อนเถอะ
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
ท่านผู้ชมลองไป ทำตามเลยห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับเด็ก ห้าขวบห้ามทำตามนะครับ
เผ็ดมาก
ห้าขวบ
เผ็ดสุดๆเลยครับ
โอ้ย
ไม่ไหวใช่ไหมครับ เอาน้ำส้มไหมครับนี่ครับ
ไปน้ำสมเนี่ยเนี่ย
อืม อืม น้ำส้มนะครับ
นี่นะครับ สูตร
น้ำส้มไหมครับ
วิตามิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
เอามานะครับ
เอาเสียเสียหนาเลย
น้ำส้มเอ๊ะใส่นี่ครับ
อ๋อของน้องพีชว่าแม่นบอกของน้องแพ้วแม่นบอก
ครับ
ไปเบิ่งซิมื้อน่ะเพชรปานใดเดี๋ยวนี้
เผ็ดนะครับ ให้คุณแม่ลองชิมนะครับ
คุณแม่ <laughs> ว่าว่าคุณป่า
เผ็ดมากเลยครับคุณแม่
ไม่เกี่ยวตรง
กินหมดบ่ บ่หมดกับพอเด้อมันอันนี้เผ็ด
ลุ้นนะครับ ลุ้นว่าคุณแม่จะได้ไหม
เห็นว่าน่าเขียว เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ว่าเร็วมันเผ็ด
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
กิน พอบ่ หมดบ่
จมูกไหลออกมาครับ จมูกไหลออกมาแล้ว
ให้ตัวช่วยไหมไปไปพร้อมกัน
มาซอยแม่ปิง
ไม่ไปทั้งสองคนเลย
อืมเอานั่งขนาบข้างเลย
นี่ครับ
ขนาบข้างเลย
นี่คนนึงนั่งตรงนี้นะครับ
ระวังตกเตียงและดังส่วน
นี่ครับ
กินส้มตำไปแล้วนะครับ
มีอันเดียวอ่ะ
นะครับมา
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
อืม นั่งอยู่พุ่นไหมลูก ไปอยู่หื้อสิว่าอยู่ไปนั่งกินน้ำอ้ายไหมนั่งกินซอยอ้ายไหม
มันเผ็ด มุกเขาวางภาพอ่าเพชรเก่า
แม่
ไม่ใช่คุณแม่เลย
ๆแม่ตาของน้องแพ้วน้องแพ้วอยากกินน้ำ
เร็ว
เผ็ดเออไม่ต้องเอาคูณสามคูณสี่แบบที่นี่ กินแค่มาม่าเผ็ดสุดกับพอยังหรอก เผ็ดคูณเข้าไปอีก
เพชรเขาพี่เนี่ย เจ้าของอ่ะชื่อเพชรเพชรสองเนื้อ
อะไรเหรอครับไม่เผ็ด
สองเนื้อ
ไม่เผ็ดครับ
ถูกใจไหมครับถูกใจไหมครับ ถูกใจไหม ยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย ไหวไหม
ผมอายุ เจ็ดขวบนะครับ
ฮะ อะไรนะ
ผมอายุ ผมอายุเจ็ดขวบครึ่งนะครับ
ต้องเอากำลังใจให้สามหมื่นไลค์ไหม
โอ้ย หนึ่งร้อยเลขก็พอ
เฮ้ยเอาออกไปก็มึงนั่งละ
ขอหน่อยครับคุณนา เฮ้ย
มาช่วยช่วยช่วย
ขอกินหน่อย
ฮะ
ขอกินง่ายๆหน่อย
ครับวิตามินมีสิบสองนะครับ
ครับมาครับ
นี่มิน
นี่ครับของหวานครับ
ขอช่วยได้ไหม
ครับครับครับมาเลย
นี่นะครับมันเข้ามากินดีแล้ว
ผมผมขอไปเงี่ยวก่อนนะครับ ขอไปเงี่ยวก่อนนะครับ เป็นเงี่ยวมากเลย
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวมากเลย
เงี่ยว
ครับ นี่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูครับนี่ผมกินครับนี่ครับ
ร้านค้าทั่วไป
น่าไปเห็นอยู่ไหนดูยูทูบเงินเมื่อกี้นะ น่าเห็นพี่น้องสองคนแหม่กินน้ำกัน
โอ้สิบสามนาทีกลับไปละอ่ะลาก่อนลูกหมดแล้ว
บ๊ายบายนะครับ
บอกดีๆเฮ็ดจังไหน กด
กดซับ
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ดูครับ
สวัสดีครับ